การใช้กริยาวิเศษ respectively กริยาวิเศษ respectively ที่แปลว่าตามลำดับใช้เพื่อเชื่อมโยงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างชุดตัวแปรและชุดสถิติยกตัวอย่างเช่นหมายถึงค่าเฉลี่ยของกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3และกลุ่ม4คือ2.6 3.1 2.3และ3.3ตามลำดับ ไม่ใช้กริยาวิเศษ respectively กับการลิสต์รายการต่างๆแม้จะมีในยยะถึงแนวโน้มของค่าสถิติในรายการนั้นก็ตามเช่นหมายถึง2มีค่ามากกว่า1และ3ม,มีค่ามากกว่า2จะเห็นได้ว่าในการแจกแจงลิสต์รายการเช่นนี้ไม่ต้องลงท้ายประโยคด้วยกริยาวิเศษ respectively เลี่ยงการใช้กริยาวิเศษ respectively หากตัวแปรมีชื่อยาวและมีจำนวนมากและค่าสถิติมีความซับซ้อนเช่น<ะ>เพราะอาจเป็นปัญหาสำหรับผู้อ่านที่จะต้องเชื่อมโยงค่าสถิติกับตัวแปรที่ถูกต้องได้ในกรณีดังกล่าวผู้เขียนสามารถเขียนอภิบรายผลทางสถิติดังนี้